สวัสดีครับก็ผมแบงค์กาโมเกม caster cast เกม NIKKE ครับผมนะเกมที่ผมซุ่มเล่นสักพักใหญ่แล้วตั้งแต่เซิร์ฟเปิดนะผมนะแต่ยังไม่เคยทำคลิปอย่างเป็นทางการ
一人でヴィラン活動でもし に行ったのか？
ครั้งนี้จะเป็นคลิปแรกครับผมนะที่ผมจะทำเกี่ยวกับ NIKKE วันนี้จะมาสอนเทคนิคสำหรับมือใหม่หรือคนที่เพิ่งหัดเล่น
一人でヴィラン活動でもしに行ったのか？
หรือว่าเทคนิคที่คนที่เล่นอยู่แล้วอาจจะยังไม่รู้ว่าผมนะเพราะว่าผมเจอหลายคนมาถามในไลฟ์วันนี้ก็เลยว่าจะมาสอนเทคนิค นะให้ทุกท่านได้รู้กัน ผมก็ไม่ได้โปรมากหรอกผมก็เพิ่งจะถึงด่านบทที่
一人でヴィラン活動でもしに行ったのか？
11 เอง แต่ก็พอเอาเรื่องนิดนึง งั้นเราก็มาเริ่มกันเลยครับผมนะ ว่าวันนี้ผมจะมีเทคนิคอะไรมาบอกบ้าง
どこに行ったんだ？
อย่างแรกเลยสิ่งที่ต้องทำประจำทุกวันนะผมนะ
一人でヴィラン活動でもしに行ったのか？
สำคัญที่สุดก็คือการกดตรงนี้ผมนะ Outpost Defense นี่คือที่ที่ท่านจะได้ของในการอัพเวลทั้งตังแล้วก็ของอัพเวลครับผมนะต้องเข้ามากดทุกวันอันนี้ผมนะ พยายามกดก่อนที่จะ 100% เพราะถ้า 100% ปุ๊บมันจะไม่เพิ่ม คอยดูเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ไว้ครับผมนะเอาสัก 50-70 ก็ได้ถ้าเกิดว่าไม่รีบ ถ้ารีบก็กดเลย นี่คือสิ่งที่จะเป็นตัวเพิ่มเลเวลเรา ซึ่งมันจะเพิ่มเรื่อยๆ ตอนที่เราให้เวลาผ่านไปครับผมนะ มันจำเป็นมากในการเพิ่มเวลและการผ่านด่าน เพราะถ้าเกิดว่าเวลท่านค่าพลังน้อยก็จะผ่านด่านไม่ได้ครับผมนะ หรือว่าเกือบจะไม่ผ่าน มันจะยากครับผมนะ นี่คือสิ่งที่ต้องระวัง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มีเทคนิคการได้ของเพิ่มไปอีก ก็คือเรากดตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะมีขึ้นมา เราสามารถที่จะใช้เพชรในการที่จะได้ของมาโดยไม่ต้องรอเวลาได้ เพราะเกมนี้มีระบบนี้ให้เราเวลาผ่านไปยังไงก็ได้เวล แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนรีบหรือใครอยากจะเร่ง ก็มากดตรงนี้ได้ครับผมนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครรีบจริงก็แนะนำกดนะ แต่ถ้าใครไม่รีบก็ไม่ต้องกดก็ได้รอเวลาอย่างเดียวถ้าเกิดว่ารีบอยากจะตามเพื่อนให้ทันอะไรเงี้ยก็กดตรงนี้ครับผมนะ นี่ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราจะได้เลเวลเพิ่มด้วย แล้วก็ การได้ของอัพเวลนี้จะขึ้นอยู่กับด่านที่เราเคลียร์ผมนะ นี่มันก็จะมีเกรดนับ เราเคลียร์มากเท่าไหร่ก็ยิ่งได้ของมากเท่านั้น เลเวลเยอะเท่าไหร่ยิ่งได้ของเพิ่มเวลมากเท่านั้น ดังนั้นถ้าจะให้ดีเล่นด่านให้เยอะๆเพื่อให้เราได้ของนี้มากๆ อะไรแบบนี้ผมนะ ต่อไปตัวละคร ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เริ่มอย่างเป็นจริงเป็นจังก็
一人でヴィラン活動でもしに行ったのか？
แนะนำให้ reroll เพื่อหาสกาเลตครับผมนะ ก็คือคนนี้ ถ้าถามว่าสาวคนไหนเก่งสุดในเกมนะ ตอนนี้คือสกาเลตครับผมนะ ถ้าเกิดว่าท่านได้สาวคนนี้มาปุ๊บ ท่านจะง่ายทันที ท่านจะผ่านได้แทบทุกด่านที่ค่าพลังท่านถึง ถ้าค่าพลังไม่ถึงก็อาจจะไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าค่าพลังถึง ถ้ามีสกาเลต ค่อนข้าง confirm ว่าผ่านได้แทบทุกด่าน คุณเธอโกงมากที่สุดเป็น DPS ที่แรงมากๆ อันดับต้นๆของเกมตอนนี้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าท่านจะ reroll ก่อนจะเริ่มเล่นก็แนะนำหาคนนี้ให้เจอ คุณเธอจะหายาก เพราะอะไร เพราะคุณเธอจะไม่อยู่ใน wishlist เดี๋ยวใครไม่รู้ wishlist คืออะไร เวลาเรารับสมัครไปประมาณสัก 4 หรือ 5 multi ครับผมนะ เกมก็จะมี wishlist มาให้เราได้ใส่ เราสามารถที่จะใส่สาวแต่ละคนในแต่ละกลุ่ม เพื่อเป็นการเน้นว่าเราจะได้ตัวนี้ก็จะมีโอกาสออกมากขึ้น แต่ว่าสกาเลตไม่ได้อยู่ในนี้ เพราะว่าคุณเธออยู่ในเผ่าพิลกริม มันจะมีเผ่าอิลิชันมิสลิต เตตราครับผมนะ แต่ว่าสกาเลตอยู่พิลกริมซึ่งไม่ได้อยู่ใน wishlist ดังนั้นคุณเธอเป็นตัวหลุด rate เป็นตัวที่จะออกยากมากๆ บางคนรีไป 2-3 วันยังหาเธอไม่ได้ครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่าท่านได้มา เกมก็จะง่ายขึ้น แนะนำให้พยายาม reroll จนกว่าจะได้แล้วค่อยเริ่มเล่นนะผมนะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแล้วก็หาตัว DPS ใช้ อาจจะเอาเดรกมาใช้ก็ได้เพราะตอนแรกผมก็ไม่เจอสกาเลตเป็นการก็ใช้เดรกมา ก็ พยายามหาตัว DPS แรงๆเข้าไว้ครับผมนะ เพราะถ้าเกิดเริ่มเกมมาแล้วเราไม่มีตัว DPS เลยเกมจะเป็นอะไรที่เล่นได้ยากมาก โอเค ต่อไปก็สิ่งที่ต้องทำประจำวันนอกจาก Daily Login แล้วคือเข้าไปใน Ark นี้ครับผมนะ เมื่อเรากดเข้ามาใน Ark ก็จะมีอยู่ 4 ด่านนะผมนะ ที่จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราได้ไอเทมในการเพิ่มพลังมาเพิ่มขึ้น อย่างแรก Lost Sector นี่ด่านนี้จะเน้นได้พวก ตั๋ว หรือว่าค่าอะไรไว้อัพ ไอเทมหรือว่าอัพคิวว่าผมนะ ก็เข้ามาเล่นได้แค่ครั้งเดียวก็จบเลย ถ้าผ่านแล้วก็ไม่ต้องเข้ามาอีกเลย ไม่ต้องเล่นรายวัน อันนี้ค่อนข้างจะสบายอยู่ผมนะ สิ่งที่ได้จากด่านนี้ก็คือคิวฮาร์โมนีที่เราสามารถไปใส่ตัวละครในพวกกล่องนี้ใส่ตัวละครแล้วเพิ่มพลังได้ ค่อนข้างจะโอเค แต่ว่าเราไม่ต้องเน้นมาก มันมีให้ทำเราก็ทำเสร็จแล้วแล้วก็ออกเลย แต่อันอื่นนี่ต้องทำรายวันนะผมนะ อย่างแรกเลยคือ Try Tower Tower นี้เราสามารถที่จะเข้ามา เพื่อดวลหอคอยให้ไปหลาย ๆ ชั้นได้ผมนะ ในแต่ละหอคอยถ้าเกิดว่าท่านผ่าน ท่านก็จะได้ของรางวัลเป็นเพชรตังและก็ของเอาไว้เปลี่ยนเลเวลเพิ่มเลเวลอะไรแบบนี้ด้วย นอกจากนั้นในโหมด Tower นี้ก็ยังมีไอ้พวกนี้ผมนะ ที่ต้องเล่น ไอ้ข้างล่างนี้ก็คือเราสามารถเอาตัวละครในแต่ละกลุ่ม มาเพื่อที่จะลุยด่านได้ แต่ว่าเล่นได้แค่วันละ 3 ครั้งเท่านั้นนะผมนะ เดี๋ยวถ้าเรากดไปข้างล่างนี้ปุ๊บนะเราก็จะเข้าไปในด่านแล้วก็จะเป็นตัวละครในเผ่านั้นๆเท่านั้น ก็จะมี 4 เผ่าก็คือ 3 เผ่าแล้วก็รวมพิลกริม พิลกริมนี่จะยากสุดเพราะว่าตัวละครกว่าจะเปิดได้แต่ละตัวนี้ค่อนข้างจะหายากแต่ 3 อันแรกนี่อาจจะผ่านได้ ก็อันนี้ก็แนะนำให้มาเช็ครายวันนะผมนะว่ามันเปิดอะไรบ้าง ปกติมันจะไม่เปิดทุกอันนะ ปกติจะเปิดแค่อันเดียว ก็เราก็เตรียมตัวละครเผ่านั้นๆมาเพื่อที่จะเล่น ในแต่ละวันนั่นเอง ต่อไปห้อง simulator ผมนะ โหมดนี้จะเป็นโหมดที่เราจะผ่านด่านไปเรื่อยแล้วก็จะได้ buff เราสามารถเลือก buff เพิ่มโจมตีเพิ่มป้องกันอะไร แล้วก็ผ่านเรื่อยๆครับผมนะ เช่นกันเราต้องมาเล่นรายวัน เมื่อเล่นแล้วเราจะได้พวก item พวกนี้มาก็คือพวก item ที่เอาไว้เพิ่ม skill ตัวละคร skill ตัวละครก็จะแรงขึ้นถ้าเกิดว่าเราไปเล่นด่านนี้ครับผมนะ มันมีเทคนิคอย่างหนึ่ง เทคนิคก็คือท่านไม่จำเป็นจะต้องไปเล่นด่านหนึ่งตั้งแต่หนึ่งทุกครั้งครับผมนะ ถ้าเกิดว่าท่านผ่านมาแล้วหลายด่านก็ เราก็มาเล่นที่ด่าน3ได้เลย จากนั้นเมื่อท่านผ่านไปถึงด่าน C เมื่อท่านผ่านด่าน C เลเวล3ปุ๊บ มันก็จะได้ของรางวัลจากทุกด่านที่ผ่านมาเหมือนกัน ไม่ต้องเล่นไล่ไปทุกวันนะผมนะ ขอแค่เราปุ๊บ ถ้าเรามาถึงด่าน3ใช่ไหมแล้วก็เล่นด่าน3 A B C ปุ๊บ ถ้าเราชนะเราจะได้ของรางวัลจากอีก2ด่านที่เราไม่เล่นด้วย ก็คือเราเล่นรอบเดียวพออะไรแบบนี้ เป็นประหยัดเวลาผมนะ บางคนไม่รู้ต้องเล่นไล่ไปทุกวันมันก็จะเหนื่อย ก็แนะนำให้มาเก็บด่านที่เราอยู่ สูงสุดในแต่ละวันเพื่อเอา item skill มา up ให้ได้มากที่สุด นั่นคือเทคนิคกับผมนะ แล้วก็เทคนิคอีกอย่างหนึ่งในการเล่นด่านนี้ ก็คือเวลาท่านจะเอา buff นะ แนะนำให้เอา buff ที่เป็นสัญลักษณ์เดียวกัน ทั้ง 8 อัน เพราะมันจะได้ค่าพลังเพิ่มขึ้นได้โบนัส เนี่ยเห็นไหม buff มันก็จะมีสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมโอแล้วก็ข้าวหลามตัดเนาะ ถ้าเกิดว่าท่านเลือก buff ที่เหมือนกัน 3 แบบประเภทเดียวกันได้เพิ่มเวลเพิ่มเวลเพิ่มเวล ถ้าเกิดว่า buff ทุกอันสัญลักษณ์เดียวกันทั้ง 8 buff ก็จะได้เพิ่มเวล ของ buff นั้นให้แกร่งขึ้น ก็คือถ้าจะให้เพิ่มพลังได้สูงสุดก็คือควรจะเลือก buff ที่เป็นประเภทเดียวกัน พยายามเน้นให้ buff ที่เราเอามาประเภทเดียวกัน สามเหลี่ยมก็สามเหลี่ยม8อันเลยสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม8อันเลยแบบนี้ผมเนี่ย นั่นแหละคือเทคนิคการเล่นด่านนี้ เผื่อใครยังไม่รู้ ต่อไปก็ด่านสกัดกั้นนะผมนะ ด่านนี้คือด่านตีบอส เป็นด่านที่เมื่อเล่นแล้วเราจะได้ของรางวัลเป็นพวกกรอบพวกอะไรผมนะ เอาไว้ฟาร์มเกราะ เกราะสำคัญมาก มันเป็นอุปกรณ์ที่จะช่วยเพิ่มพลังให้ตัวละครที่เรามีอย่างมาก ดังนั้นแนะนำต้องมาเล่นทุกครั้งครับผมนะ แต่ว่าเล่นวันหนึ่งได้3รอบ แค่นั้นแหละ และด่านบอสมันก็เร็วอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเราเวลต่ำแป๊บๆเดี๋ยวก็ตาย เข้ามาตีบอสแป๊บหนึ่ง แล้วก็ผ่านไป โอเคผมนั่นคือทั้งหมดของในส่วนของ ARK ที่เราต้องเล่นรายวัน 3 ห้องนี้เล่นรายวัน ห้องนี้ถ้ามันมาก็เล่น มันไม่ต้องเข้าไปรายวัน นอกนั้น 3 ห้องนี้ต้องเล่นรายวันหมดครับผมเนี่ย นั่นคือสิ่งที่จำเป็นในการทำรายวัน แล้วก็ต่อไปก็ ด่านหน้านี่เข้ามาครับผมนะ ก็จะมาอยู่ในส่วนนี้ นี่ก็มีสิ่งที่ทำรายวันเหมือนกัน อย่างแรกเลยที่ต้องทำรายวันคือกระดานขาวผมนะกดเข้ามา เราต้องทำการส่ง quest นะผมนะ เพราะอันนี้ทำได้แค่วันละครั้งเท่านั้น เราเข้ามากดรับทั้งหมดกดส่ง quest อะไร มันสามารถ reroll ได้นะ ถ้าใครอยากจะเลือก quest ก็แล้วแต่ แต่ว่าผมไม่ค่อยเลือกเท่าไหร่ ผมต้องกดทำให้หมดแล้วก็จบไป แล้วก็ในนี้ก็มีอีกอย่างนึงคืออุปกรณ์ sync ครับผมนะ ในโหมด sync นี้เป็นอะไรที่ดีมากมันจะหลายคนยังไม่เข้าใจตรงจุดนี้ผมนะระบบ sync ก็คือระบบที่มันจะเลือกตัวละครเราเลเวลสูงสุดมา5ตัวแล้วตัวละครที่เลเวลต่ำสุดใน5ตัวของพวกที่สูงสุด5ตัวของเราก็จะเป็นเลเวลที่สามารถเอาตัวอื่นมา sync ได้หรือก็คือท่านได้ตัวใหม่มา ถ้าไม่จำเป็นจะต้องเพิ่มเลเวลเลยท่านเอามาใส่ในโหมดนี้และถ้าเกิดว่าเลเวลสูงสุดผม5ตัวนี้ต่ำสุดคือ105ใช่ไหมเวลก็จะกลายเป็น105นาทีพวกเนี้ยส่วนใหญ่ที่เป็นเวล1หมดเลยนะผมไม่ได้อัพอะไรเลยแต่ผมเอามา sync ผมก็เลยทำให้พวกนี้ได้เป็นเลเวล105ทั้งหมด บางคนสงสัยว่าทำไมผมมี slot sync เยอะเหลือเกิน สามารถที่จะซื้อได้นะถ้าเกิดว่าท่านกดนี่ไปท่านสามารถซื้อได้ในราคาเพชร500แต่ว่าไม่จำเป็นต้องซื้อนะวิธีการได้ slot sync เยอะๆเพื่อให้ตัวละครเรามีเลเวลเยอะสูงๆเยอะ ก็คือเราจะต้องไปที่สถาบันกลยุทธ์ครับผมนะ สถาบันกลยุทธ์นี้เมื่ออัพไปเรื่อยๆมันจะสามารถอัปเกรดตังที่เราจะได้ในแต่ละวัน ในไอ้นั่นน่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ มันอัปเกรดแทบทุกอย่างนี่คือศูนย์อัปเกรดก็ว่าได้ถ้าเกิดว่าท่านอัปเกรดของในนี้ไปเยอะๆทุกอย่างที่เรามีก็จะได้เพิ่มมากขึ้นตังเพิ่มขึ้นของเพิ่มพลังมากขึ้นเนี่ยมันจะมาเพิ่มอันนี้ด้วย เห็น rate พวกนี้ไหมเนี่ยไอ้พวกที่ได้เพิ่ม 10% เพิ่ม 20% ทั้งหมดนี้จากการได้ก็มาจากการที่ผมไปอัพสถาบันกลยุทธ์มันเป็นตัวที่จะอัปเกรด แทบจะทุกอย่างที่มี และหนึ่งในนั้นก็คือการอัปเกรดช่อง sync ด้วยครับผมเนี่ยก็คือผมได้ช่อง sync ตัวละครมากขึ้นทำให้ผม sync ตัวละครได้เยอะขึ้นก็จากโหมดนี้เหมือนกัน แนะนำให้มาอัพครับผมนะมันก็จะบอกว่าต้องไปหาทำอะไรครับผมนะตอนนี้ผมขาดแค่หาตัง 900,000 ซึ่งมันไม่มี <laughs> ก็ทำภารกิจ ว่ามันให้หาอะไรทำอะไรอัพมาเมื่ออัพมาจะได้ของก็ตามที่อยู่ข้างล่างรับเครดิตเพิ่ม 10% รับภาพการต่อสู้ 20% อะไรแบบนี้ ค่อนข้างแพงแต่แนะนำให้ทำไปเรื่อยผมนะหรือบางครั้งมันจะให้เราต้องสร้างตึกสร้างอะไรก่อนก็ไปสร้างตามนั้น นั่นแหละผมนะคือเทคนิคในโหมดนี้แค่นั้นยังไม่พอศูนย์บัญชาการ มันจะมีระบบการจีบสาวด้วยครับผมนะ ซึ่งในแต่ละวันเราสามารถให้คำแนะนำได้ 4 5 6 ถ้าเกิดว่าอัพไอ้กลยุทธ์ก็จะได้เพิ่มด้วยครับผมนะก็แนะนำให้คำแนะนำให้หมดทุกวันนะผมนะเพราะว่าสาวๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเพิ่มความสัมพันธ์กับเธอเพิ่มขึ้น status เธอก็ได้เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน เธอก็จะแรงขึ้นด้วยผมนะดังนั้นค่าความสัมพันธ์การจีบค่อนข้างสำคัญ หรือว่าถ้าเกิดว่าให้คำแนะนำถ้าเกิดว่าให้คำแนะนำดีก็ได้100ถ้าเกิดไม่ดีก็50ถ้าเกิดว่ารีบมากก็ให้ของขวัญเลยผมนะของขวัญนี่ก็จะมี drop ตาม mission หรือ quest ทั่วไปดังนั้นก็อัพได้เหมือนกัน แนะนำให้มาให้คำแนะนำให้หมดทุกวันนะผมนะเพื่อความคุ้มค่าสูงสุดนั่นก็น่าจะเป็นทั้งหมดของเทคนิคในนี้อ๋อแล้วก็มีห้องรีไซเคิล ห้องรีไซเคิลนี่ เราจะเอาชิป เพื่อมาอัปเกรดในทุกๆตัวละครที่เป็นประเภทนั้นๆนะผมนะอันกลางนี่คืออัพให้ทุกตัวละครที่เรามีเพิ่มแต่ HP แต่ว่า3อันนี้คือตามฝ่ายผมนะโจมตีป้องกัน support ก็จะได้ HP กับ Defense มา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะมีตามเผ่า3เผ่าแล้วก็ Pilgrim นะมันก็จะเพิ่มพลังให้อันนี้ก็คือเพิ่มพลังโจมตีป้องกัน ถ้าตามประเภทก็ HP Defense แล้วก็เพิ่มทั้งหมดก็คือ HP พวกนี้ก็ถ้าเกิดว่ามีชิปก็เข้ามาอัพได้เรื่อยๆผมนะ วิธีการหาชิปเพื่อไปห้องรีไซเคิลเราสามารถที่จะไปแลกได้นะ ที่ร้านค้าผมนะแล้วกดเข้าไปที่ร้านค้า
ツールズの攻防。私のモールへようこそ、
ตรงร้านค้าก็จะมีพวกนี้ผมนะที่เราสามารถแลกชิปไปใส่ห้องรีไซเคิลได้ส่วนใหญ่แล้วต้องซื้อ10อันถึงจะอัพได้เวลหนึ่งครับผมนะ
お客様。
แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่รีบนะแนะนำให้เวลาซื้อแค่ตอนมันลดราคาอันแรกมันจะลดราคาเรา ถ้าเกิดว่าท่านไม่รีบมากท่านก็เก็บไอ้พวกเหรียญนี้ไว้แล้วก็มาอัพแค่อันนี้ซื้ออันนี้จะค่อนข้างคุ้มสุด อันนี้ได้มาได้ยังไงก็จากการได้ตัวละครซ้ำมาผมนะเวลาเปิดกาชามันจะมีบอกใช่ไหมว่าได้ค่านี้มา 2,000 1,000 อะไรแบบนี้ไอ้ค่าที่เราได้จากการได้ตัวซ้ำจากการเปิดกาชาสามารถมาได้แลกพวกนี้ได้ผมนะดังนั้นเวลาเปิดกาชาเกมนี้ได้ตัวซ้ำไม่ต้องเสียใจเพราะว่าท่านจะได้เหรียญมา ซื้อของพวกนี้เอาไว้อัปเกรดตัวละครสาวๆในแต่ละเผ่าได้เพิ่มขึ้น
こんにちは。
ถือว่าโอเคนะ
中央政府統合電子補給システムです。
ส่วนอันนี้ก็สามารถแลก memory ได้ผมนะถ้าเกิดว่าเปิดกาชาเยอะ มีอันแรกนี้คือตั๋วทองสามารถแลกตัวละครใหม่ได้เลยซึ่งมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเทคนิคก็คือเก็บเอาไว้ก่อนรอที่เราต้องการนะผมนะ แนะนำว่าถ้าเกิดว่าท่านอยากจะแลกพวกชิปพวกนี้คือชิปที่เอาไว้เบรก อัปเกรดเบรกเขาเรียกว่าอะไรอัพเบรก limit มั้ง แนะนำให้รอแลกแค่ตัว Pilgrim เท่านั้นเพราะตัวอื่นเราสามารถเปิดกาชาหาได้ตลอดเวลาไม่จำเป็นจะต้องแลกแนะนำให้เก็บ เหรียญพวกนี้รอ Pilgrim โผล่มาถ้า Scarlet โผล่มาจะดีมากแต่ว่าไม่เคยเห็นมีใครได้สกาเลต <laughs> นะสกาเลตหรือฮารันเงี้ยอีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นฮารันถ้าเกิดว่าท่านอยากจะ
ゆっくりと見てくれよ。なんか欲しいものまで
reroll ฮารันนี่ก็น่าจะโอเคใช้ได้อยู่แล้วก็พูดถึงอีเวนต์ใหม่กันด้วย No Caller ID ผมนะตอนนี้เรามีอีเวนต์นี้อยู่ให้ลองกดที่หน้าอีเวนต์ทุกวันเราจะได้ตั๋วมา5ใบ ก็แนะนำให้เอาไปใช้ให้ครบ5ครั้งทุกวันนะผมเนี่ย เล่นด่านก็เล่นด่านไหนก็แล้วแต่ผมชอบเล่นด่านนี้เพราะได้เงิน มันจะมีด่านที่เราเล่นซ้ำได้ หลายคนเล่นผ่านไปแล้วผ่านไปเลยไม่กลับมาอีกเลยไม่ใช่นะมันจะมีด่านให้เล่นซ้ำได้อยู่ก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ ท่านก็มาเล่นทุกวันเพราะว่ามันจะรีให้5ใบก็มาเล่น5ครั้งจะเล่นด่านไหนก็แล้วแต่ผมนะ แล้วก็แนะนำให้จัดทีมตามที่มันบอกด้วยเพื่อเพิ่มโบนัส ด่านนี้เราจะได้ไอ้นี่มาไอ้หอคอยไอเฟลที่เอาไว้แลกของได้ในส่วนนี้แนะนำให้แลกพวกชิปให้หมดนะผมนะชิปนี้คุ้มสุด มันให้ชิปเยอะมากและเพิ่มพลังเยอะมากแนะนำให้แลกชิปก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากันอีกทีจะแลกตั๋วแลกอะไรก็แล้วแต่ แต่แนะนำให้มาใช้ตั๋วให้ครบ5ใบทุกวันนะผมเนี่ยเพื่อความคุ้มค่าแล้วก็ในส่วนของอันนี้ก็มันจะมีชิปนี้แจกด้วยแนะนำว่าอย่าเพิ่งกดรับครับผมนะเพราะว่ามันจะรี5ใบทุกวัน เรารอเก็บไว้ก่อนยังไงก็ได้รีเก็บไว้ก่อนรอให้มันอัปเดต hard mode เพราะตอนนี้อีเวนต์น่ะมันจะมี hard mode มาเพิ่มนะ อีก hard mode นี่จะมา2วัน10ชั่วโมงตอนนี้มันยังไม่มาเก็บไอตัวนั้นเอาไว้ก่อนใช้ตอน hard mode น่าจะคุ้มกว่า ประมาณนั้นนะผมนะ ก็น่าจะเป็นเท่านั้นมั้งเทคนิค ส่วนใหญ่ที่หลายคนน่าจะยังไม่รู้ผมน่าจะบอกไปหมดแล้วอ้ออย่าลืมกดข้อความนี้ด้วยนะข้อความนี้จะมี quest ย่อยแล้วก็มี quest ที่จะเพิ่มค่าความสัมพันธ์ได้ถ้าเกิดเรามาคุยกับพวก NIKKE มันจะมีภารกิจนี้เป็นภารกิจย่อยที่เราสามารถได้ของรางวัล ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกของเพิ่มค่ามิตรภาพกับสาวๆซึ่งดีมาก แล้วก็ถ้าเกิดคุยกับ NIKKE ในนี้ก็ได้ค่าความสัมพันธ์คนละ100ด้วยถือว่าใช้ได้อย่าลืมกดข้อความกันด้วยผมนะ นั่นก็จะเป็นทั้งหมดของเทคนิคที่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าผมนะที่เล่นเกมนี้ ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านได้โอเคใครชอบคลิปนี้หรือใครแชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับผมนะถ้าเกิดใครอยากดูผมทำคลิปเกี่ยวกับเกมนี้ก็กดไลค์กันเยอะผมนะ อยากจะรู้อะไรก็บอกผมได้นะเพราะผมก็เล่นเกมนี้อยู่หลังไมค์ อาจจะไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับเกมนี้แต่ผมก็เล่นเรื่อยๆผมนะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีการเปิดหาสกาเลต <laughs> สำหรับนี้ก็ไปก่อน goodbye หน่อย good night.